สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะนี่ เรียกกันหน้านะครับผมนะ แล้วก็ จากร้องนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดครับผมโอ้โห ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ครับผมก็แน่นอนจริงครับ ดูครับ นี่สวยงามครับ นี่สวยนะครับผมเนาะ วันนี้เอาแผงเดียวก่อนนะครับด้านหลังกำแพง เสร็จสับเรียบร้อย ตรงนี้ก็ด้านในนะครับ ลงเรียบร้อยดีๆไปกับบนกับเสือโด้นำไปแล้วครับเรียบร้อยแล้ว แต่ด้านหน้าเดี๋ยวต้องระวังกับเพราะด้านหน้าก็ฉีดยาเนาะแต่ด้านหลังก็ไม่ได้ฉีด ฮะ มีฝนลงเม็ดรินๆน้อยๆครับ เห็นไหมครับ FC นี่มีอยู่ก้อนเดียวเนี่ยครับหลวงปู่ หายาครับ นี่ก้อนเดียวเนี่ยครับดูตกขึ้นมา เลือเชื้อครับ ตึงที่มืดฟ้ามัวดินไม่ตก ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว <laughs> ขึ้นก้อนเล็กๆดันตกครับผม แต่พอ <laughs> มืดฟ้ามัวดินนั้นดันไม่ตกตกไม่นัก สิมเป็นไปได้ครับ ดูครับ รินรินน้อยๆนะครับ ตกแต่ไม่ได้น้ำนะครับผมเนาะ วันนี้เจไม่ได้มานะครับลืมบอกไปนะครับเจจำปีไม่ได้มานะครับ เสียงโดหรือเปล่า โอ้ ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ฝนตกฝนตก ก้อนเดียวจริงๆครับ FC ไม่ใช่พูดตะลึง เนี่ยก้อนนี้แล้วก็อยู่ตรงหัวพอดีครับ <laughs> นอกนั้น ตรงอื่นคือสว่าง ที่มันเป็นไปได้ครับที่มันตกขึ้นมา เลือดเชื้อครับ ที่มันเป็นไปได้
เอาไปทุกคืนเลยไงก็ เดี๋ยวเปิดดูกระเป๋ากลางมันมีเมจิกตัวนั้นเอาเมจิกมาไหม
เอาไว้ดีๆเด้อเดี๋ยวเงินเปียกหมดเลย เงินหลาย
โทรศัพท์
<laughs>
เอามาหนึ่ง มันหูเวลาเนี่ย
โอ้โหก้อนเดียวจริงๆนะดันตกเฉย <laughs>
เดี๋ยวไปเอาฉากจับเข้าไป
อันนี้ตีอะไรไว้อะ เอาตีขึ้นลง เอาผังไว้เหรออ๋อ โอเค นี่นะครับแนวล่างแหลกจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ FC แนวล่างแหลกนะเนี่ยแนวก็อยู่ตรงที่ลงเดียนั่นกลองนะครับที่ว่าผีก็จะ ระดับน้ำนะครับคือนี่คือ หลังนึง ตรงนี้จะเป็นตีลงนะครับ หลังซอง หลังแรกอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่รู้เลย
เหรอ ใช่ไหมหลังแรก หลังที่สามน่าจะติดใกล้ๆห้องน้ำ อ๋อ โอเคครับ
ผมไม่แน่ใจ
ครับ หนึ่ง น่าใช่นั่นแหละ ครับผม เพราะมันไม่ได้เป็นหลังนะครับพูดผิดไปครับผม คือมันหลังเดียวเลยครับหลังติดกันเลย โอ้ยเดี๋ยวครับ
เฉพาะถ้าแกเรา ให้ติดกันเนาะ
ใช่ครับผม บุญรอดอย่าซนนะบุญรอดนะ ปลอยก็บางกับเอ็กซ์ไซส์ นะครับลามมาทั้งวันแล้ว นี่ก็ เริ่มเก็บของเก็บไรกันแล้วนะครับวันนี้ก็แค่นี้พี่เนาะ จักเส้นเสร็จแล้ว ด้านหลัง
ยังกำลัง กรีดร่องอยู่
อ๋อกรีดร่องนะ
กำลังเตรียม
อือฮึ
โอ้เดี๋ยวทอนแห้งมัน
อือฮึ
บ่ได้กับพูน มีสองอย่างเนาะ
สองอย่างครับ มันไม่มีมากกว่านั้นแน่
กันเดียก็เมื่อยอีก
ใช่ครับ
กันฝนก็ยากอีก
เพราะหนาวเราอย่าไปพูดถึง <laughs> ปีที่แล้วก็น้อยนะหนาวเนาะ
น้อย มันเริ่มน้อยเริ่มสิบ่มีแล้ว
อืม นี่ เริ่มตีปังหาแนวแล้ว ตรงนี้ก็ กำแพงเสร็จก็ลุยมินิสามหลัง จิ๊บๆนะเดี๋ยวว่าสามหลังนะ
บ้านมันบ่ยากเลย
อืม
บ้านมันบ่ข้าวแบบแป๊บเดียว
<laughs> แต่ว่ารั้วนี่งานยังอีกเยอะ <laughs> ยังอีกเพียบนะเนี่ย
บ้านมันก็สิเป็นยากสายในอันพวกมันตกแต่งสิล่ะ
อ่าฮะ
ไอ้เฮ็ดถึงมันก็แป๊บเดียว
แต่โครงสร้างแป๊บเดียวเนาะ
ที่ข้านแล้วแล้วก็แป๊บเดียว
ใช่
หัวมันเฮาเดินใกล้หน่อยดิ
อืม
มันเดินออกไปออกมา
พี่ยกใจเย็นๆ
ไป
กับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตนะครับนี่ ก็เลือก จากเส้นนะครับ หรือว่าตีเส้นนะครับรองเส้นนี่แหละครับผม มีฝนตามมาน้อยๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม